โอ้โห คุณผู้ชมครับ เกิดขึ้นจริงครับ คนป่าตกรอบฟุตบอลโลกเรียบร้อยแล้วครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติอินโดนีเซียครับ ที่ล่าสุดยืนยันการันตีนะครับ ตกรอบคัดเลือกแล้วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานนี้เล่นเอาอับอายทั่วโลกครับ หลังมีช็อตประวัติศาสตร์ โอนสัญชาตินักเตะแต่ลืมโอนสัญชาติแฟนบอลครับ เพราะว่าคนป่าเอาแล้วครับปาขวดน้ำใส่ลงไปในสนามระหว่างการแข่งขันนะครับทำให้นักเตะของอินโดบางส่วนเดือดเลยนะครับ เหตุการณ์เรียกได้ว่าเหลือจะเชื่อนะครับว่าเกิดขึ้นในระดับการแข่งขันระดับสากลขนาดนี้ได้นะครับ มาไล่เรียงกันเลยกับเกมที่อินโดนีเซียครับลงสนามนัดที่สองของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สี่ ซึ่งเป็นรอบแบ่งกลุ่มสาย บี ครับ อินโดเกมแรกเนี่ยแพ้ให้กับซาอุดิอาระเบียมาก่อน ดังนั้นนะครับลูกทีมของแพทริกไคเวิร์ต ไม่มีตัวเลือกอื่นครับ ต้องชนะในเกมนัดที่สองเท่านั้น ซึ่งเกมที่สองเจอกับอิรัก อิรักนี่ยังไม่ลงสนามเลยดังนั้นเนี่ยถ้าอินโดจะจะเข้ารอบต้องชนะอิรักให้ได้สถานเดียว ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าเกมนัดนี้ทางฝั่งของอินโดนีเซียนะมีการจัดผู้เล่นเต็มอัตราศึกดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นโอนสัญชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยวนะครับอยู่ในทีมอยู่แล้ว ก็จะมีผู้เล่นท้องถิ่นไม่กี่คนในเกมนี้ ซึ่งโอ้โหเกมนี้อึดอัด มากๆครับต้องยอมรับว่าอินโดนีเซียก็เล่นดี อิรักเองก็เล่นเกมละเอียดมากนะครับ สู้กันในครึ่งแรกเนี่ยโอกาสจริงๆอินโดมีโอกาสจะยิงประตูออกนำหลายรอบเนาะ มีช็อตชนเสาด้วยนะครับ แต่ก็ทำไม่ได้ ทำให้จบครึ่งแรกเนี่ยเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ แต่ว่าครึ่งหลังครับจุดเปลี่ยนสำคัญของอิรักก็คือการส่งนักเตะอย่างซีดานอิกบาลลงมาในสนามนะครับ ผมว่าแฟนฟุตบอลระดับโลกรู้จักเขาเป็นอย่างดีซีดานอิกบาลเนี่ยเคยอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ แล้วอิกบาลเนี่ยก็ลงมา เปลี่ยนเกมนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังเลยทีเดียว โดยช็อตสำคัญมันมาเกิดขึ้นในนาที เจ็ดสิบหก ครับ เมื่อซีดานอิกบาลครับ ยิงบอลหน้าปากประตูเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามให้ทีมชาติอิรักครับออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสกอร์แบบนี้อินโดนีเซียก็ตกรอบสิครับ แต่ตกรอบปกติคงจะไม่ได้นะครับ โลกไม่จำครับ มันก็มีเหตุการณ์ที่กลายเป็นที่พูดถึงมากๆก็คือ มีจังหวะที่ผู้เล่นอินโดนีเซียครับไปปะทะกับผู้เล่นอิรักนะ และผู้เล่นอิรักเนี่ยนอนเจ็บตรงหน้าต่อหน้าต่อตากองเชียร์คนป่านะครับต่อแทนที่ จะได้เล่นต่อไม่ได้เล่นครับเพราะว่าเกิดกลายเป็นฝนขวดน้ำเปล่านะครับแก้วน้ำเปล่าดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าโอ้โห เอ เอฟ ซี เขาเคี่ยวอยู่แล้วนะครับให้แก้วไปแก้วก็ไม่เว้นครับเต็มสนามไปหมดเลยถึงขั้นที่นักเตะอินโดนีเซียเนี่ยต้องออกมาโวยว่าใจเย็นๆโว้ยเกมยังไม่จบโว้ยนะครับซึ่งเกมก็อยู่ไปพักหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่มีประตูเพิ่มครับกลายเป็นอิรักครับเฉือนชนะอินโดนีเซียเคลียร์ อินโดหรือคนป่าตกรอบฟุตบอลโลกเป็นที่เรียบร้อยครับงานนี้คนที่โดนด่ายับสุดๆก็หนีไม่พ้นกลุ่มแฟนบอลคนป่าครับที่สร้างเหตุการณ์น่าอับอายขายขี้หน้าให้เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นไม่พอครับหลังจบเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าโดนสับยับครับทีมงานของอินโดนีเซียครั้งนี้นะครับ ทั้งตัวนักเตะที่โอนสัญชาติเข้ามาจริงๆโอนแล้วเนี่ยนะครับก็ถูกตั้งคำถามว่าควรจะต้องเก่งกว่าอิรักไหมลูกเสี้ยวดีกว่านะครับคาร์ดฟุตบอลดีกว่าแต่สุดท้ายก็ยังแพ้ให้กับทีมชาติอิรักอยู่ดีหรือนะครับบางความคิดเห็นเนี่ยสาปส่งเลยว่าอินโดนีเซียชุดนี้เนี่ยหลังจากที่เข้ามาเล่นในรอบนี้ เล่นเหมือนขาดจิตวิญญาณเลยทำให้ทีมเนี่ยหมดอนาคตไม่ได้ไปฟุตบอลโลกนะครับคนที่โดนสับยับจัดๆก็ อีกคนหนึ่งก็คือตัวของแพทริกไคเวิร์ดนะครับเข้ามาทำทีมชาติอินโดนีเซียด้วยความหวังสำคัญก็คือการลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ไปฟุตบอลโลกให้ได้นะครับแต่เข้ามาในครั้งนี้เนี่ยโดยเฉพาะในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มนี้นะครับที่จะคัดเอาแชมป์กลุ่มไปฟุตบอลโลกเนี่ยกลายเป็นว่าอินโดนีเซียไม่สามารถทำอะไรได้อย่างชัดเจนนะครับสุดท้ายตกรอบไปตามระเบียบครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังพูดถึงในสังคมของอินโดนีเซียครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากระแสตีกลับมากๆเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการลงทุนเม็ดเงินจำนวนมหาศาลย้ำ ว่าลงทุนเยอะจริงนะครับ หลักพันล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อทาบทามแล้วก็ดึงนักเตะนะครับที่มีเชื้อสายลูกเสี้ยวเนเธอร์แลนด์ลูกครึ่งหรือแข้งโอนสัญชาติเพื่อโน้มน้าวใจผู้เล่นเหล่านี้ให้มาเล่นให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติอินโดนีเซียมีรายงานออกมานะครับว่าภารกิจการโอนครั้งนี้กลายเป็นภารกิจที่เจ๊งยับและก็ล้มเหลวที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการลูกหนังอินโดนีเซียเพราะว่าเม็ดเงินที่ละลายลงไปเนี่ยมันไม่สามารถได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็น ก่อนหน้านี้ก็พลาดตั๋วโอลิมปิกในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็ในฟุตบอลโลกนะครับเข้าถึงรอบที่ได้ลุ้นตั๋วก็จริงแต่สุดท้ายก็อกหักนะครับแถมสำคัญเลยทีเดียวครับก็คือการทุ่มจ้างโค้ชอย่างแพทริกไคเวิร์ดเข้ามาซึ่งแฟนอินโดนีเซียเองก็ตั้งคำถามว่านี่มันคือการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำชัดๆเพราะสุดท้ายเป้าหมายที่วางไว้มันก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าเลยอินโดนีเซียก็ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกอยู่ดีการลงทุนครั้งนี้ครับแฟนบอลอินโดนีเซียเนี่ยสาบยับเลยทีเดียวเพราะว่าก็มีการพูดถึงกันเยอะว่าเม็ดเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยถ้านำมาทำอย่างอื่นเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กว่านี้หรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอินโดนีเซียเนี่ยกำลังเผชิญปัญหาผู้เล่นท้องถิ่นขาดโอกาสในนามทีมชาติชุดใหญ่หลังจากที่มีมหกรรมโอนสัญชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยวเข้ามาสู่ทีมอย่างมหาศาลคือถ้าได้ผลลัพธ์ไปฟุตบอลโลกสำเร็จเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับแต่สุดท้าย สิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือการลงทุนครั้งนี้นะครับเยอะมาก แต่ว่ากลับเจ๊งยับไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะครับแล้วก็ยิ่งมีสัญญาณอีกว่ากลุ่มผู้เล่นนะครับที่เป็นกลุ่มโอนสัญชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนี่ย ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญนะครับโดยเฉพาะ ช่วงที่ทีมเนี่ยต้องการจะลุ้นไปฟุตบอลโลกนะครับแต่ดูเหมือนว่า เร่งไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ขาดซึ่งศักยภาพนะครับโดยเฉพาะในรอบนี้นะครับแฟนอินโดนีเซียหลายคนเองก็มีการคอมเมนต์บอกอย่างชัดเจนว่าอินโดเนี่ยควรจะดีกว่านี้เพราะว่าการแข่งขันกับซาอุดิอาระเบียในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับแต่พอมาถึงเกมที่ต้องจริงจังที่ต้องเอาแต้มที่ต้องเก็บชัยชนะไปไปรับตั๋วฟุตบอลโลกให้ได้เนี่ยกลับทำผลงานไม่ดีนะครับทั้งในเรื่องของการแพ้ซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ในการเจอกับอิรักที่ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะครับซึ่งประเด็นเหล่านี้ครับกำลังกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลเลยครับต่อทางสมาคมฟุตบอลของอินโดนีเซียครับว่าจะทำอย่างไรโดยเฉพาะกระแสก่อนหน้านี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่าตัวของเอริกทอเฮียเนี่ยดูจะรับงานและก็ทำงานหลายด้านในอินโดนะครับนอกจากเป็นนายกสมาคมฟุตบอลแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยยังเป็นนะครับ คนที่ทำงานอยู่ในกระทรวงรัฐบาลด้วยนะครับเป็นรัฐมนตรีอ่ะพูดง่ายๆทำให้โฟกัสต่างๆดูเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วพอคนอินโดครับเริ่มเห็นทีมของตัวเองชาติของตัวเองเนี่ยลงทุนมหาศาลเพื่อซื้อความสำเร็จแต่ไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการครับก็ไม่แปลกเลยว่าปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่านะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็แห่ที่จะไล่ตัวโค้ชหรือไปกระทั่งตัวนายกสมาคมออกจากตำแหน่งก็เกิดขึ้นในทันทีนี่เป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นครับจับตาดูกันแบบยาวๆหลังอินโดนีเซียตกรอบไม่ได้ไปฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นหรือไม่นะครับผมเองในในฐานะนะครับที่ดูทีมอาเซียนด้วยกันจริงๆถ้าพวกเขาได้ไปฟุตบอลโลกก็ต้องร่วมยินดีเนาะแต่พอไม่ได้ไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าแอบเสียดายเงินแล้วกันโอ้โหหลักพันล้านแต่ไม่ได้อะไรแถมเจ๊งยับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ